ายแล้วเอาไหม เอา
สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเบิ่ง งัวจ้า งัวอยู่นานี่ล่ะจ้าอยู่เลาะป่ายาง แต่ว่าอันเพิ่นเฮ็ดลวดช็อตงัวไว้จ้านี่ งัวก็สิอยู่ย่างไปอยู่ในนี่ล่ะจ้า มันก็สิเอาฝุ่นมากองกองไว้
เอางัวกินหยังคือแห้งแล้งแท้
เพิ่นเอาออกจากคอก บ่มีแนวกินจ้ะ
เพียงแห้ง
เพียงแห้ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ย่างหลบไปหลบมาอยู่ในนานี่ล่ะจ้า บ่มีแนวกินหรอกจ้าแห้ง
อันนี้เป็นงัวหยังนี่
งัวไทยงัว พันธุ์ไทยเฮานี่ล่ะ
งัวพันธุ์ไทย
ธรรมดานี่ล่ะ
ธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้เป็นงัวพันธุ์แบบว่าตัวละแสนสองแสนเด้อแต่ว่า
ย่างไปนำคลองยางโลด
เพราะว่าอิหยังคะ งัวพันธุ์ไทยเฮานี่ก็ขายได้ราคาอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขายไป รอบก่อนนี่ โตหนึ่งก็60,000เนาะ
จ้า
ถือว่าราคาดีเด้อพี่น้องเด้อ
เสียนะ
เพราะว่างัวพันธุ์ไทยเป็นงัวที่แบบว่า ทน กับสภาพอากาศ
แล้วเบิ่งแห้ง แห้งคักแห้งแน่
แห้งคักแห้งแน่แห้งจนแบบว่า
บ้านของเจ้าแห้งเนาะ บ้านเกษตร
หญ้าเหยอะบ่มีเลยพี่น้องโอ๊ยตายแล้ว
บ้านเกษตรนงแล้งคักแล้งแน่เด้อจ้าเห็นบ่นี่
อันเสียงเหยียบอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องใบยางพาราเด้อ มันแห้ง เหยียบดังกรอบๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ต้นหวายบ่ได้เอามีดมาสับมัน
เอาสับเฮ็ดหยังต้นหวาย
เอาสับตัวมันเป็นหนาม ย้านมันใหญ่
เอาบ่ให้มันใหญ่บ่
อยู่ในป่าผลหลายโพดมีไฟท่องหมู่มาเอาอยู่ป่าหวาย
โอ้ เขาเจ้าปลูกต้นหวายแต่ว่าในสวนยางเขาเจ้าสิเอามีดมาสับบ่ให้มันใหญ่พะนะ มันเป็นหนามอย่ามันปักตีน
อยู่ในป่าอั่นทางอันต้นหวายต้นใหญ่แล้วมีแต่ต้นหวาย
งัวพันธุ์ไทยอิหยังคือสวยแท้คือจั่งงัวพันธุ์อันที่เขาเจ้าเลี้ยงกันแท้
มันสิกำจัดยาก มันอ้วนอยู่เดะเนาะนี่งัวแหมบ่จ่อยเดะ
บ
จ่อยเป็น่บางตัว
เออมันก็ประมาณนี้แหละค่ะช่วงงั
แล้วเบิ่งแต่ว่าพากันกินอิหยัง
วหน้าแล้งอะเพราะว่าหยังคะมันบ่มีหญ้า
เพิ่นก็
เขาเจ้าเอาหยังให้กินนี่พี่น้องงัวคือบ่มีหญ้าก
เลี้ยง คือิมีขี้ติ
น โอ๊ยงึดหลายเด้บัดนี้พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อมาเบิ่งเอาเด้อ
นี่ล่ะจ้าก็สิปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะปล่อยไว้ในรั้ว
เขาเจ้าอัน
สำบายอยู่เลี้ยงงัว
สมัยนี้คือเลี้ยงงัวบ่ต้องไปไล่ทุ่งแล้วเด้อสมัยข้อยเป็นเด็กน้อยนี่เลี้ยงวัวไล่ทุ่งเราก็ต้องต้อนงัวไป ไกลไกลเลี้ยงเบิดมื้อตอนแลงก็ต้อนกลับมาแต่ว่าสมัยนี้เพิ่นเอาลวด
ทางไปบ่งหา จ้า
ปล่อยกระแสไฟเด้อพี่น้องเด้อ
สิเอาลวดปล่อยไว้จั่งซี้
ปล่อยกระแสไฟกันงัวบ่ให้ออกจากคอกพี่น้องจ๋า แม่มต้นหมากอีหุ่มอยู่หม้องหั้นแหมไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง มาเบิ่งงัว มาเบิ่งงัวพี่น้องอันนี้ก็เป็น
มาเบิ่งงัวแต่ว่า พ้อต้น อยู่เฮือนน้อยยาก
คนอีสานบ้านเฮาเนี่ยคือแต่ดั้งเดิมมาเพิ่นก็เลี้ยงงัว ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดไปแต่ว่า สมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนจากท้องนาว่างเปล่าเฮ็ดนาอย่างเดียวมันก็บ่ไหวเพิ่นก็มาปลูกสวนยางปลูกหยังผสมผสานเนาะ กลายเป็นเกษตรผสมผสานพี่น้องจ๋า
บ่ได้เคยว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งปานนี้ดอกจ้า
ปกติอันเกษตรนงเนี่ยที่นาเพิ่นน่ะมันมีคลิปให้ถ่ายเยอะแยะเลยเด้อพี่น้องเด้อสวนเกษตรเพิ่นเยอะมากเลยแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้มาถ่าย มื้อนี้คุณยายฉิมมาก็เลยบอกว่าพาไปเบิ่งแหน่คอกงัวพาไปเบิ่งแหน่สวนป่า เกษตรผสมผสานต้นยางนี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ย ปลูกถิ่มไว้น่ะถึงเฮากรีดยางบ่เป็นหรือว่าเฮ็ดหยังบ่เป็นเนี่ยต้นยางมันเป็นฟืนเด้อพี่น้องเอ้ย กิ่งก้านสาขาเขาออกมาเป็นฟืนแล้วต้นยางเนี่ยมันบ่ได้
กองไฟก็ย่างดีแหละ
พอมันผ่านไปหลายปีมันต้นใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง เอาไปเฮ็ดหยังก็ได้เด้อ ว่าสิข้ามไปฝั่งนั้นไปเก็บหมากอีหุ่มไปลักหมากอีหุ่มอันผู้เฒ่าไปกินพี่น้องสิเฮาสิไปได้บ่เพราะว่าเขาเจ้าเอาลวดหนาม <laughs> มีลวดหนามคั่น ก็สิมุดลวดหนามบ่เฮา <laughs> เอาเกษตรนงสิพาไปลัก อันนี้
บ่ได้ลักดอกของเจ้าของนี่ล่ะ
เป็นพื้นที่ของเจ้าของเองเด้อค่ะญาติพี่น้อง
นี่เอา
เจ้าของเองนี่ล่ะ เข้าไปได้อยู่ แกงหมากอีหุ่มใส่หยังน้อใส่ผักอันใส่อัน
บ่แม่นมันแก่ถิ่มล่ะติจ้า
ปลาทู ใส่ปลาทูพี่น้องเอ้ย มีที่มีทางมีสวนก็มีของกินนะคะ เอาตามเกษตรนงไปเด้อค่ะวันนี้เกษตรนงเป็นคุณนายนะคะ
ค่าน้ำอยู่ในโกนพุ่น
เอ้ยน้ำแรงหลายพี่น้องเอ้ยคุณสาน้ำเพิ่น ขี้งงขี้งัวมันก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติ
มันแก่แล้วนี่
ต้นบักสีดาต้นนั้นข้อยจำได้ว่าตอนข้อยเป็นเด็กน้อยข้อยมาขึ้นต้นบักสีดาอยู่นาพ่อใหญ่พี่น้อง
มันยังอยู่เด้ติ มันแก่แล้วนี่
มันยังยั่งอยู่
เอากินอยู่ติ
เขาเรียกฝรั่งขี้นก
พู้นน่ะ
เขาไปขูดเอาตัวเขา
ขูดอยู่มันแก่นี่
มันแก่แล้ว
แก่แล้ว
โอ้ผักอีหุ่มเพิ่นปลูกถิ่มไว้ก็ได้กินเด้อพี่น้อง
ใหญ่ เอาบ่คั่นเอาบ่ เอาไปนำบ่
เอาเก็บให้แหน่คันเก็บให้ก็เอาคันเก็บให้ก็เอา
บ่แม่นอัน ย้านว่ามันแก่น่ะนะ
แก่ก็สิเอาไปขูดแกงส้ม
มันก็มีหน่วยอ่อนอยู่ดอกเนาะ
ของฝากของต้อนบ่เอาหยังเลยเอาของในไร่ในนาเฮานี่ล่ะพี่น้อง ถ้ามดแดงมันอัน มีไข่นี่ก็สิพาเกษตรลงไปแย่ไข่มดแดงเด้อค่ะแต่ว่า ฝนบ่ตก มดแดงบ่มีไข่พี่น้องไปแย่ก็คือมีแต่แม่เป้ง
สิว่าแก่ยังเอามาอยู่สิว่า
เก็บผักอีหุ่มเด้อพี่น้องเด้อมารุมนะคะเก็บมารุมฝาก คนเมืองนอกนะคะเพราะว่าที่เมืองนอกไม่มี ต้นมะรุม ยายฉิมก็ขอให้เก็บให้หน่อยยายฉิมอยากกินเอาวางไว้ที่พื้นเดี๋ยวเฮาจะหอบเอาวางไว้พื้นก่อนนะคะเอาเยอะอยู่เพราะว่าเราจะไปขูดเอาแต่เนื้อมันเนาะมันแก่แล้วล่ะ
มันสิกินได้บ่
อันนี้เป็นพันธุ์ธรรมดาพันธุ์พื้นบ้านทั่วไปนะถ้าเป็นพันธุ์ใหญ่มันสิหน่วยใหญ่มากเลยพี่น้อง
ผักขี้เหล็กก็บ่มีดอกจ้า มันต้นใหญ่เบิดแล้วมัน
พอแล้วค่ะ ผักขี้เหล็กไม่เอาแล้วนะคะ ได้สองหม้อแล้วต้มวันนี้ โอเค วันนี้มาเยี่ยมสวนเกษตรของเกษตรนง เกษตรอีสานพาเพลินเด้อพี่น้อง เราก็จะได้ของฝากของต้อน ตอนแรกว่าจะมาดูงัว ดูงัวไม่พอค่ะ เก็บมะรุมด้วยนะคะ
แต่ว่าต้นอยู่บ้านก็มีเด้
เออ เอาพอแล้ว อย่าเอาหลาย ไปแกงกินมื้อแลงฮ้อนๆ
ฉันย้านมันแก่
แก่อยู่
เนาะ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามา
ขอบคุณหลายๆ
รับชมให้กำลังใจ
ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจเกษตรนงค์ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ
กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
กดซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ นำค่ะ
พอได้สามคลิปแล้วมื้อนี้ อย่าเอาหลาย